สวัสดีค่ะ น้องเอ ที อาร์ คานะคะ วันนี้เราพบกันที่ ที อาร์ คาเสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะคะ อ่าที่เก่าเวลาเดิมเลยค่ะ วันนี้วันนี้นะคะ ช่วงมืดมืดค่ำๆเนาะเวลาที่วันนี้เออัดเป็นคลิปมานะคะ ก็ ทุกท่านก็คงจะมีถึงบ้านกันบ้างแล้ว ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ ช่วงนี้อากาศจะเปลี่ยนบ่อยๆนะคะ มีทั้งฝนมีทั้งน้ำท่วมนะคะ ก็ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ดูแลตัวเองกันหน่อยนะคะอ่ะวันนี้นะคะ เออัดคลิป ช่วงเวลาอัดคลิปวันนี้ มีรถมาหนึ่งคันมามาให้ลูกค้าดูนะคะ ตอนสองทุ่มครึ่งดูเลยค่ะ วันนี้เอา Hilux Tiger นะคะไอตัวนี้ Hilux เนาะตัว เอ่อ Revo อ่า TOYOTA REVO ปี สองพันสิบเจ็ด สีขาวคันใหญ่ๆ บึกๆ คันนี้เลยค่ะ วันนี้นะคะบอกเลยคันนี้ตอบโจทย์ได้ลูกค้าหลายๆคนมากๆเลย มีคนทักมาเยอะมากเลยค่ะว่าอยากได้รถเป็นสี่เป็นแบบว่าสี่ประตูนะคะ แล้วก็นั่งได้จุๆแถมด้านหลังสามารถทุกของจำนวนเยอะได้ด้วยค่ะ วันนี้เอ๊ก็เลยนำเสนอเลยตัว Hilux Revo ตัวนี้เลยค่ะ บอกเลยว่าทั้งอึดทั้งทนบอกค่ะอ่ะเดี๋ยวให้น้องเบสนะคะซูมเข้ามาดูเลยนะคะว่าคันนี้นะคะแม้กระทั่งไฟหน้าก็เปลี่ยนเป็น แอล อี ดี ดวงใหญ่ๆเลยค่ะเวลาอยู่บนท้องถนนนะคะ บอกเลยว่าส่องแสงแสงสว่างได้ดีมากๆเลย ตัดด้วยข้างล่างนะคะเป็นโครเมียมนะคะโอ้โหสวยมากเป็นชั้นๆนะ เป็นชั้นๆได้สวยงามมากๆเลยค่ะแล้วมาด้านล่างที่เกี่ยวกับป้ายทะเบียนนะก็ยังมีเหมือนคล้ายๆกับรังผึ้งนี่เลยค่ะสวยมากๆเลยนะตัดด้วยสีดำกับสีขาวดูแล้วกลมกลืนมากๆดูทั้งดุแล้วก็ดูเท่มากๆเลย และยังจะมามีไฟตัดหมอกนะคะดวงใหญ่มากๆโอ้โหบอกเลยค่ะว่านำทางได้ดีทีเดียวนะ เดี๋ยวจะให้น้องเบสพาเดินดูรอบคันหน่อยดีกว่าค่ะ คันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่าเป็นคล้ายๆกับเป็นรถ โฟร์วีล เลยก็ว่าได้นะคะเพราะว่าคันนี้เป็นคันใหญ่มากๆเลยแล้วแถมมีบันไดข้างเอาไว้สำหรับเวลาขึ้นนะคะสะดวกสบายมากๆเลยค่ะ คันนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นแม่ค้าพ่อค้าหรือสายลุย ชอบต่างจังหวัดนะบอกเลยค่ะว่าคันนี้นะคะถ้าลูกค้าได้ไปนะคะบอกเลย ว่าโอ้โหสะดวกสบายมากๆไม่ว่าจะเป็น สี่ประตูนั่งทุกสักสี่คนเจ็ดคนนี่โอ้โหสบายๆนะคะเพราะว่าด้านหลังนี่เลยเรามีแคปนะคะให้สำหรับลูกค้าได้บรรจุของอีกเยอะแยะมากมายเลยนะคะคันนี้อ่าเดี๋ยวเราไปดูนะคะเครื่องกันดีกว่าน้องเบสเนาะไปดูเครื่องกันหน่อยเรามาแล้วนะคะปกติของเราคอนเซ็ปต์เราก็ต้องดูเครื่องอ่ะ นี่เลยเดี๋ยวดูเครื่องกันหน่อย คันนี้โอ้โหบอกเลยนะคะ ยกสักหน่อยพี่ใหญ่ของเรานี่เลยค่ะเดิมๆเลยค่ะบอกเหมือนเดิมนะคะทุกๆครั้งนะเกี่ยวกับเครื่องของเรานะคะว่าเครื่องของเราทุกครั้งนำมาเกี่ยวกับสปาเราสปาให้ทุกครั้งรถจะไม่มีน้ำมงน้ำมันเยิ้มอะไรแน่นอนคลายของหลงของเหลวถ้าสมมติตามระยะเราเช็คให้ รับประกันได้เลยค่ะว่าตรงนี้นะคะไม่ว่าจะเป็นพวกสายหรือจะเป็น คิว ซี อ่ะน้องเบสซูม คิว ซี หน่อยเดิมๆไหมนี่เลยค่ะไม่ขยับนะ คิว ซี นี่ตรงเส้นเป๊ะๆเลยบอกเลยค่ะว่ารถคันนี้นะคะแทบจะไม่ได้ใช้งานมากเลยด้วยซ้ำค่ะแล้วการดูแลรักษาของคนเก่านะคะเขาดูแลเป็นอย่างดีอ่ะแล้วลองดูคานนะคะ คานรถนะคะดูง่ายๆเลยเวลาเราดูคานแม็กอาร์ตน่าจะเรียงกันนะเป็นแถวเรียงสวยงามแล้วนี่ก็คือเส้นนะคะที่เป็นร่องรอยการใช้งานเนาะนี่เลยค่ะร่องรอยของเราเป็นแบบนี้เลยเพราะฉะนั้นเราบอกเลยว่าร่องรอยนี้เราจะไม่ปิดเราจะไม่เก็บมันเพราะว่าอะไรรถเราใช้งานจริงและเราต้องการให้ลูกค้าเห็นของจริงว่าตัวนี้ เรานำมาแล้วเราไม่ได้มาดัดแปลงอะไรเลยนะคะอ่าส่วนคานดูง่ายๆค่ะถ้าคานของเรานะคะจะเป็นตัวธรรมดาหรือเดิมๆจะมีตัว L นะคะแล้วก็ตัว R อ่าดู L สิเนี่ยคานเดิมๆเลยสัญลักษณ์มาจาก โตโยต้าเลยค่ะนี่เลย ซึ่งนี่บอกเลยค่ะว่ามันเป็นคานเดิมทั้งหมดนะคะอ่าแล้วเดี๋ยวเรามาดูด้านนี้เนี่ยอ่าเรามาดูฝากระโปรงกันหน่อยเดิมๆเหมือนกันนะคะอย่างที่เคยแจ้งว่าถ้าเป็นตัวน็อตนะของเราบอกเลยค่ะว่าไม่มีขยับแน่นอนซึ่งบอกได้เลยว่ารถคันนี้ไม่มีการเปลี่ยนฝากระโปรงแน่นอนค่ะแม้กระทั่งโอ้โหนี่เลยค่ะ เขาเรียกว่าเอ่อตัวกันความร้อนนะอ่ะ คือสภาพยังสวยงามมากเหมือนกับใช้งานได้น้อยจริงๆแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยด้วยซ้ำค่ะอันนี้ตอบโจทย์มากๆเลยค่ะเอถึงได้บอกว่าอ่ะลองดูฝากระโปรงด้านบนหน่อยอ้าวดูหน่อยนะคะนี่เดิมๆนะคะเม็ดอ่ะดูนะคะเนี่ย เขาเรียกว่าตัวล็อกของเอ่อคานนะคะยังอยู่ครบหมดไม่ว่าจะเป็นป้ายนะคะข้อควรระวังทุกอย่างจากศูนย์นะคะมามีครบทุกอย่างเหมือนเดิมเลยค่ะแม้กระทั่งเม็ดอาร์ตเรียงกันเรียงกันแบบนี้เลยค่ะเป็นแถวสวยงามมากๆนะคะร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าขาคันนี้ อ่าที่สำคัญเราไปดูเลยค่ะอันนี้เลยนี่ค่ะ ประชาชน เวลาอะไรก็เอ่อคนไทยเนาะเราเป็นคนไทยปกติแล้วเราก็มีประชาชนนะรถก็เช่นกันมันก็ต้องมีบัตรประชาชนของรถเช่นกันบ่งบอกเลยค่ะว่ารถคันนี้มาจากที่ไหนแหล่งผลิตที่อะไรมีแจ้งหมดเลยค่ะแม้กระทั่งป้ายมอกเห็นไหมคะยังอยู่ครบเช่นกันอยู่ข้างๆกันเลยนั่นไงคะอืม บอกเลยค่ะว่า คันนี้ เหมือนเดิมและเดิมๆทุกอย่างเลยค่ะโอ้โห เดี๋ยวพาไปดูด้านข้างกันหน่อยน้องเบสไป โอ้โห ช่วงนี้ระวังกันหน่อยนะคะ อากาศจะเปลี่ยนแปลงบ่อยๆ มากๆเลยอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนี่เลยค่ะ ล้อ ว้าว น้องเบสดูล้อซะก่อน ได้ของอะไรเนี่ยเบส โอ้โห กู๊ดเยียร์ชนะคะ แถมปีใหม่ด้วย ยางนี่แทบจะไม่ได้ใช้งานเลยเนี่ยค่ะ ร่องรอยการใช้งานน้อยมากๆเลยน้องเบสค่ะ ยางปี สองพันสิบเอ็ด เอ้ย สองพันยี่สิบเอ็ด โอ้โห บอกเลยค่ะว่า ปียังใหม่อยู่เลย ยังใช้งานได้อีกเยอะเลยค่ะน้องเบสอ่ะซูมให้ลูกค้าดูเลยว่ามันปี สองพันยี่สิบเอ็ด จริงๆเนี่ยค่ะ โอ้โห แม้กระทั่งร่องรอยนะคะ น้องเบสอ่ะซูมให้ลูกค้าดูหน่อย ลึกมากๆเลยค่ะ ตอบโจทย์เลยค่ะว่านี่ยังใช้ได้อีกนานมากๆเลยนะน้องเบสนะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูช่วงด้านข้างกันค่ะ นี่เลย ด้านข้างนะคะ บอกเลยแม้กระทั่งไฟนะคะ เขาดีไซน์ออกมาได้สวยมากๆเลย ตอบโจทย์กับลูกค้ามาก เพราะว่าดีไซน์ปกติแล้วรถเนี่ยค่ะ บางคันจะมีตัวไฟเลี้ยวเนี่ยติดอยู่ด้านข้าง แต่คันนี้นะคะ เป็นไฟเลี้ยวแบบยาวนะคะ ตัดกับสีดำและสีเงินอยู่ข้างกระจกไฟเลี้ยวเลยค่ะทำให้รู้สึกว่าเก๋มากๆเลยค่ะ เวลาการใช้งาน และที่สำคัญนะคะ รถคันนี้มันจะเป็นแบบ โฟร์ wheel ยกสูงนะ นี่เลยค่ะ เรามีบันไดเลอะนิดนึง เพราะว่าเมื่อกี้น้องเอเหยียบไปเนาะ อันนี้ยังมีบันไดนะคะ บันไดข้างยังสวยงามเหมือนกับแทบจะไม่ได้ใช้งานในการเหยียบขึ้นเลยด้วยซ้ำนะคะ โอ้โห บอกเลย นี่ ประตูนะคะ แบบจับนะคะ เป็นโครเมียมอย่างดีเลยค่ะ คุณลูกค้าอย่างดีเลย อ้าว เดี๋ยวเรามาดูภายในกันหน่อย โอ้โห บอกเลยค่ะ คุณลูกค้าขาภายในนะคะ จุไปด้วยเอ่อความสวยดีกว่า แล้วก็ดีไซน์ของเขานะคะ รุ่นนี้นะบอกเลยว่าเขาทำออกมานี่สำหรับไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่หรือว่าวัยรุ่นนะคะ ต้องชอบมากๆเลย เพราะว่าเขาทำเป็น two-tone เนาะข้างในเนี่ยจะเป็นสีดำนะ ไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยหรือจะเป็นโซนข้างหน้าบนนะเขาก็จะมีเป็นอย่างนี้ด้วยค่ะ โครเมียมสีเงินตัดอีกนะน้อง โอ้โห ดูน้องเบสไล่ให้ลูกค้าดูเลยนั่นไง ยาวทั้งเส้นนะคะ เป็นสัญลักษณ์บอกเลยค่ะว่าเรามีการเรียกว่าดีไซน์ที่เก๋มากๆเลยอ่าและลองดูที่พวงมาลัยค่ะ ร่องรอยการใช้งานของพวงมาลัยแทบจะไม่ได้ใช้งานเลยค่ะ น้อยมากๆเลยดูสิคะเนี่ยยังใหม่อยู่เลย แถมยังทำดีไซน์ตัดโครเมียมใส่เข้าไปอีกด้านล่าง โอ้โห เก๋มากๆเลยค่ะคันนี้ คันนี้นะคะ เป็นหมวดใช้มือได้แล้วนี่เลย สามารถกดปุ่มเสียงกดปุ่มอะไรเวลาโทรเข้าโทรออกใช้ปุ่มนี้ได้แล้วนะคะ โอ้โห ดีไซน์ของเขาเก๋จริงๆค่ะ อ่า เดี๋ยวเรามาดูด้านเบาะกันมั่ง เบาะเขานะคะทำเป็น two-tone สีน้ำตาล เบาะเป็นผ้าลายผ้าไหมสวยมากๆเลยค่ะ แล้วแถมเบาะใช้งานน้อยมาก แน่นมากๆเลยนะคะ วันนี้เบาะสวยจริงๆ ดูตะเข็บนะคะ ร่องรอยการการใช้แทบจะไม่มีเลยซ้ำ ตะเข็บเนี่ยเรียงกันสวยงามมากๆค่ะ โอ้โห ดูสิคะเนี่ยคุณลูกค้า และเอจับเนี่ยนะ นี่ค่ะ ยืดตามมือเลย เบาะนี่แน่นจริงๆ แน่นจริงๆค่ะ อ่า สดๆจริงๆเลยคันนี้นะและแถมยังบอกเลยค่ะว่าเวลาเราจะขึ้นรถนะเราเหยียบตรงนี้เสร็จใช่ไหมคะนี่เลยโอ้โหมันมีที่จับมือนะคะด้านข้างเอาไว้สำหรับพยุงตัวขึ้น บางคนเนี่ยบางทีขึ้นไม่ถึงอะนะเอาไว้พยุงตัวขึ้นสบายๆแถมปรับเบาะได้ง่ายด้วยโอ้โหนี่ค่ะจะปรับเบาะยังไงก็ได้ให้เข้ากับสรีระของเราเวลาเราขับรถนะอืม แล้วรถคันนี้นะคะบอกเลยค่ะว่า น้องเบสดูเกียร์เขา ของคันนี้นะคะเปลี่ยนมาเป็นเกียร์ออโต้แล้วขับสะดวกขึ้นบางคนชอบไม่ชอบเกียร์ธรรมดาเนาะคันนี้ตอบโจทย์ลูกค้ามากๆค่ะใครที่ชอบเป็นเกียร์ออโต้ต้องเหมาะกับคันนี้มากๆเลยค่ะโอ้โห แค่น้องเอขึ้นมานั่งนะและแถมที่จับนะคะบอกเลยว่ามีทุกทิศในรถมีทั้งซ้ายทั้งขวาและแถมยังมีบนหัวด้านคนนั่งอีกแล้วแถมยังมีด้านหลังอีกนะคะเท่ากับว่ามีประมาณห้าจุดได้เลยค่ะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ห้าจุดเลยคือเหมาะมากๆเลยค่ะข้างในโอ้โหดูกว้างมากๆเลยค่ะน้องเบสขนาดพี่นั่งนะเบาะก็รองรับพี่ได้ดีมากๆเลย โอ้โหรู้สึกว่านั่งแล้วนิ่มนั่งสบายเบาะนี่แน่นสุดๆเลยค่ะโอ้โหคุณลูกค้า ถ้าคุณลูกค้านะกำลังดูไลฟ์นี้อยู่นะคะช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะคะแล้วก็แคปมาเลยค่ะว่าสนใจคันนี้มากๆเลยแล้วเดี๋ยวเราดูให้น้องเอจะดูให้นะคะว่า คันนี้ ลูกค้าต้องการเป็นโปรอะไรอ่าเดี๋ยวจะมาเฉลยตอน ตอนปิดท้ายเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูภายในของคอนโซลคนนั่งกันบ้างดีฝ่านี่เลยภายข้างหลัง เป็นยังไงคะคุณลูกค้า โอ้โหกว้างจริงๆใหญ่จริงๆแถมเหมือนกับไม่ได้ใช้งานเลยดีกว่าค่ะ นั่นดูสิคะเขาดีไซน์ขนาดไหนแม้กระทั่งเวลาเรานั่งลงไปเนาะยังจะมีที่พักแขนแถมใส่ที่แก้วน้ำอย่างดีอีกด้วยค่ะลูกค้าขาโอ้โห แม้กระทั่งนี่เลยค่ะประตูดูประตูหน่อยโชว์ประตูหน่อยประตูนะคะเป็นสีดำก็จริงตัดด้วยโครเมียมสีน้ำเงินแถมยังมีลูกเล่นเป็นแบบสีน้ำตาลให้เข้ากับโซนเดียวกันกับเบาะในตัวรถ เขาเรียกว่าทำให้รู้สึกว่าคันนี้คลาสสิกแล้วก็กลมกลืนไปได้ทั้งหมดเลยแม้กระทั่งประตูนะคะคุณลูกค้าอือหือ ตอบโจทย์มากๆส่วนรถคันนี้นี่เลยมาดูด้านหลังกันค่ะ คันนี้นะคะโอ้โห ไฮลักซ์ตัว E นะ Revo ตัวนี้เลยค่ะดูไฟนะคะ ไฟใหญ่มากสอดคือถ้าเป็นอยู่บนถนนเนี่ยไฟจะสว่างมากๆเลยค่ะเวลาเขาส่งเนี่ยทั้งบนทั้งล่างเนี่ยคือมันให้แสงสว่างที่เยอะเวลาลูกค้าเดินทางไปไหนก็จะปลอดภัยหน่อยเพราะว่า ใครเห็นแต่ไกลๆเราก็จะแบบชัดเจนอะนะอืม นี่เลย และแถมมีที่เหยียบด้านล่างอ่ะน้องเบสให้ลูกค้าดูนี่ค่ะที่เหยียบด้านล่างนะคะบอกเลยว่า ใหม่อ่ะคุณลูกค้าค่ะ ไม่เหมือนกับไม่มีใครได้แบบขึ้นเลยดีกว่าค่ะ มันใหม่มากๆเลยค่ะเนี่ย โอ้โห ใหม่จริงๆ เนี่ยเอ๊ะลูบไปเนี่ยบอกเลยไม่มีสะดุดด้วยซ้ำไม่มีรอยขีดข่วนของของเส้นทั้งเส้นในการเหยียบเลยด้วยซ้ำค่ะเนี่ย โอ้โห สุดๆจริงๆค่ะ และที่สำคัญนี่ค่ะ มี Carryboy ให้อีก ถ้าคุณลูกค้าไปต่างจังหวัดพกพาเนี่ยนะ ใส่ของอะไรก็แล้วแต่เจอฝงเจอฝนนะ บอกเลยค่ะ Carryboy ช่วยคุณได้ ซื้อรถหนึ่งคันเหมือนแถม Carryboy ไม่ต้องไปนั่งเติมเสริมแต่งแล้วอะก็คือโอเคเลยค่ะคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูกันเราเปิด โอ้โห อ่ะเดี๋ยวเอ๊ะเปิด Carryboy ให้ดู ความกว้างของเขานะอ่ะเปิดท้ายเลย โอ้โห นี่ค่ะ ใหม่มากๆเลยค่ะ คุณลูกค้า คือมันใหญ่นะ แล้วแถมแบบมันเป็น Carryboy ที่สามารถเก็บของได้ แล้วแถมกันฝนได้ด้วยกันลมด้วยด้วย คือตอนเนี้ยถ้าคนไม่ว่าจะทุกคนหรือว่าเราจะทุก สินค้าอะไรก็แล้วแต่ คือมันมันโอเคหมด บางคนเนี่ยชอบสไตล์แบบเนี้ยลุยๆหน่อย จะทุกเออมีลูกค้ามาซื้อ ขอจะซื้อไปทุกต้นไม้บ้างแหละ ไปซื้อไปทุกปุ๋ยบ้างแหละ ยินดีเลยค่ะ เพราะรถของเราตอบโจทย์ลูกค้าหลายๆท่านมาก รถรีโวเอ๊ะขายมาหลายคันแล้ว ส่วนมากลูกค้าจะซื้อไปต่างจังหวัด พาไปเที่ยวออกแคมปิ้งเยอะมากๆเลยค่ะ เพราะเขาบอกว่าคันมันใหญ่แล้วก็ทุกของสัมภาระได้เยอะมากๆเลยอ่า เดี๋ยวเอ๊ะปิดท้ายนิดนึง อ่ะ เดี๋ยวเรามาดู โอ้ สุดยอดจริงๆอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนะคะ คันนี้นะคะบอกเลยว่า มันเป็นพี่ใหญ่ของโตโยต้าเช่นกัน แต่มันเป็นสไตล์ของรถ โฟร์วีล ผสมเป็นเหมือนกับรถเก๋งเพราะอะไร เพราะว่ามันมีเป็น สี่ประตู มันก็เลยสะดวกหน่อย แต่จริงๆแล้วถ้าสมมติลูกค้าชอบสไตล์ลุยๆหน่อยนะ ทุกของได้จำนวนเยอะ เอก็แนะนำเป็นตัวรีโวตัวนี้เลยค่ะ แล้วคันนี้นะคะ วันนี้บอกเลยว่าคุณลูกค้าขา โปรโมชั่นวันนี้ ถ้าคุณลูกค้าเจอเอในไลฟ์นี้ ช่วงเวลานี้แคปหน้าจอนะคะ แล้วแคปหน้าจอไว้ แจ้งเอมาเลยค่ะ วันนี้เอทำโปรโมชั่นเหลือเพียงแค่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพัน บาทเองค่ะ รีโวคันนี้นะคะ จุดเด่นของเขามีเยอะมากๆ แล้วแถมลูกค้าตอบโจทย์เยอะมากเลยค่ะสำหรับรีโวคันนี้เลยนะคะอ่าโปรโมชั่นมีเยอะวันนี้เอ๊บอกโปรสักนิดหนึ่งไม่ว่าจะเป็นโปร หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทจนถึงสิ้นเดือนนี้ก็มี หรือว่าจะเป็นโปรโมชั่น ศูนย์เปอร์เซ็นต์ นาน หนึ่ง ปีก็มีค่ะ หรือจะเป็นโปรโมชั่น ศูนย์จุดสองห้า อ้าดอกเบี้ยพิเศษเราก็มีให้ ขอให้ลูกค้านะคะ ทักมาหาเอนะคะอ่ะวิธีการทักมาหาเอหรือตอบแชทนะคะ บอกเลยค่ะ วันนี้นะคะ ศูนย์ เก้า ห้า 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 สอง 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 แปด สอง ค่ะ วันนี้มาคุยกับเอได้เลยนะคะ หรือตอบโจทย์ของเอได้เลย ที่สำคัญนะคะว่า โอ้โห วันนี้เราทำโปรโมชั่น จัดเต็มอีก ราคาลดลงมาอีกนะคะ วันนี้จาก แปดเก้าเก้า ลดเลยค่ะ วันนี้เหลือ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเลยค่ะ แคปหน้าจอเอนะ ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้น ถ้าคุณแคปหน้าจอเอวันนี้นะคะ บอกเลยค่ะว่าคุณได้อะไรดีๆไปแน่นอน ที อาร์ คาพร้อมบริการวันนี้นะคะ
ก็บ่นหรอก
ถ้าลูกค้านะคะสนใจ
เฮียก็บ่น
ก็แคปหน้าจอนี้มาแล้วโทรมาหาเอได้เลยนะคะ
อันนี้คืออะไร
อ้าว เดี๋ยวนะคะผู้จัดการเข้ามาอยากจะมาบอกโปรโมชั่นกับเอสักหน่อยนึง
อันนี้คือไลฟ์อะไร ไลฟ์ตอนสองทุ่ม อ๋อไลฟ์สองทุ่ม อ๋อ โอเค โอเค โอเค
อ๋อ โปรโมชั่นกับเอสักหน่อยนึงแต่ว่า
ไลฟ์สองทุ่มใช่ป่ะ อ่า
ก็ว่ากันไปอ้าสวัสดีค่ะ ผู้จัดการ โอ้โห
โอ้โห ยังไงนะคะ
กำลังกำลังโปรโมทคันนี้อยู่เลยค่ะ
โอ้
อ่า
คันนี้จัดโปรใช่ไหมคะ
จัดโปรเลยค่ะผู้จัดการขาบอกเลยว่าที่ผู้จัดการฝากมาเลยค่ะ
เยี่ยมเลยค่ะ
จัดโปรให้ลูกค้าไปแล้ว วันนี้แปดแสนกว่าเราไม่ขายหน้าตอนนี้ถ้าคุณมาที่นี่นะ บอกเลย แต่ถ้าคุณแคปหน้าจอนี้วันนี้เอ๊บอกเลยค่ะ เหลือแค่
ได้ในราคา
ห้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ ผู้จัดการขาโอ้โห
โอ้โห คันนี้เราได้เป็น สี่ ประตูเกียร์ออโต้นะคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ปีสองพันสิบเจ็ด ใช่ไหมคะเป็น Revo
ปีสองพันสิบเจ็ดค่ะ ผู้จัดการ
สองจุดสี่ อี นะคะ
ใช่ค่ะ คุณอุ้มใช่เลย
ค่ะ double cab พร้อมหลังคาด้วย
ใช่ค่ะมี
อ่า
cabin boy ให้ด้วยค่ะ ทีนี้เอ๊บอกแล้วว่า
ฝนตกไม่ต้องกลัว
ไม่ต้องกลัวค่ะ
ค่ะ
สัมภาระที่คุณจะขนไปก็ไม่ต้องกลัวเลยแน่นอนเลยค่ะอ่า
ไม่ต้องเปียก อ่า โอ้โห ยอดเยี่ยมเลย แล้วก็เดี๋ยวลองให้ลูกค้าดูนะคะว่าได้ได้ดูเครื่องยัง
ดูแล้วค่ะ ดูหมดเรียบร้อยแล้ว
โอ้โห แล้วภายในดูยังคะ
เรียบร้อยหมดแล้วค่ะ
โอ้โห
คุณอุ้มขาบอกเลยว่าจะต้อง
แล้วจะรออะไรล่ะคะเนี่ย อ่ะ
อ่าพี่อุ้มขาช่วยแนะนำโปรโมชั่นสักนิดนึงค่ะพี่อุ้มขาค่ะ
ค่ะ ค่ะตอนนี้ใช่ไหมคะที่เราจัดโปรโมชั่นอยู่นะคะ
จ้ะ ค่ะ
ก็คือว่าถ้าลูกค้าต้องการอยากจะออกรถแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเรามีให้นะคะ
ค่ะ
เรามีให้ลูกค้านะคะเพราะว่าโปรนี้มีจนถึงสิ้นเดือน
ใช่ค่ะ อ่า
ก็คือลูกค้าจองมา
ค่ะ
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ค่ะ
เดี๋ยวฝ่ายขายของเราก็จะคัดสรรให้กับลูกค้า
อ่า
ลูกค้าใช้เงินแค่นี้ แล้วลูกค้าจะได้
ค่ะ
โอ้โห
มากมายเลยคุณอุ้มบอกเลยว่าเราเราพร้อมจัดเต็มให้กับลูกค้าอยู่แล้ว
เยอะเลยค่ะ ประกันเครื่องประกันเกียร์ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่
แล้วก็พร้อมขนส่งให้ด้วย
อ่า
ร้อยกิโลนะคะ
โอ้โห
ฉุกเฉินให้ด้วย
ค่ะ
สาม ปีนะคะ
ใช่ค่ะคุณอุ้มโอ้โห
โอ้โหแบบอะไรจะฟรีขนาดนั้น
ค่ะ ค่ะ
โปรนี้นะคะ ถ้าลูกค้าสนใจเนี่ยต้องรีบโทรหาฝ่ายขายเราทันทีเลยเนาะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ค่ะโปรดีๆแบบนี้นะคะ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ค่ะ
คือตอนนี้ลูกค้าบอกว่าเนี่ยช่วงนี้เป็นหน้าฝน
ใช่เลยค่ะคุณอุ้ม
เราไปไหนมาไหนเนี่ยใช้รถยนต์ดีกว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะ แล้วก็ออกรถไป ตอนนี้ไปผ่อนอีกทีก็โอ้โหขับฟรีๆไปอ่ะ
อ่าใช่เลยค่ะ
สี่สิบห้าวันเลยแล้วก็แบบขับไปก่อนเลยแล้วค่อยผ่อนอีกทีหนึ่ง
ค่ะ อ่าค่ะคุณอุ้ม
หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท
ไม่ต้องกังวลใจเนาะมามาออกรถที่ทีอาร์คาลูกค้าไม่ต้องกังวลใจเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
มาที่นี่นะคะบอกเลยค่ะว่าน้องเอยินดีให้บริการอยู่หรือจะเจอผู้คุณอุ้ม
อ่าใช่
ก็ยินดีบริการอยู่เราเปิดทุกวันทำการนะคุณอุ้มนะตั้งแต่แปดโมงครึ่งจนถึงห้าโมงครึ่ง
ใช่ ใช่แล้วค่ะ ห้าโมงครึ่ง
ทุกวันไม่มีวันหยุดราชการแน่นอนค่ะ
ไม่มีวันหยุด ขนาดฝนตกอ่ะลมแรงอ่ะใช่ไหมเรายังต้องแบบอยู่กับทีอาคานะคะแล้วก็ติดต่อกันเข้ามาถ้าอยากใช้โปรหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาทนะคะโทรเข้ามาหาน้องเอได้เลย
อ่ะ ใช่เลยค่ะ ใช่เลยค่ะ ค่ะ
ศูนย์อะไรนะคะ
ศูนย์ เก้า ห้า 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 สอง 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 แปด สองค่ะ
โอเคค่ะ
อันนี้เป็นทั้งเบอร์และ ไอ ดี ไลน์นะคะโอเค
ได้เลยจ้ะก็ฝากทีอาคาเสรีไทยเจ็ดสิบสามไว้ด้วยนะคะติดต่อได้ทุกช่องทางด้านล่างนี้เลยไม่ว่าจะเป็น
ค่ะ
Facebook YouTube
ค่ะ
เว็บไซต์ของ ที อาร์คานะคะห
อ่าด้านล่างเลยนะคะคุณอุ้มนะ
รือ จะโทรเข้ามาก็ได้
ค่ะ
ศูนย์ แปด เก้า สี่ สี่ สาม สาม เจ็ด เจ็ด สี่ ทีอาคาเสรีไทยนะคะ
ค่ะ
ฝากไว้ด้วยคะ
ค่ะโอ่เควันนี้ก็เวลาล่วงเลยไปเยอะแล้วค่ะคุณอุ้มค่ะอย่างนั้นน้องเอกับคุณอุ้มขอลาไปเท่านี้นะคะคุณลูกค้าสวัสดีค่ะ
ใช่แล้วค่ะ จ้ะ ค่ะ บ๊ายบาย
ชมคลิปจบแล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ